คนนะคะได้ฟังบทเพลงนี้กันไปแล้วนะคะ ก็คงอาจจะสงสัยนะบอกว่าเอ๊ะชายหนุ่มคนนี้หน้าคุ้นหน้าคุ้นตากันมากๆเลยนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะเขาจะมาร่วมพูดคุยกันถึงการทำงานเพลงค่ะ อีกบทบาทหนึ่งของเขานะคะ วันนี้ค่ะขอต้อนรับพี่ปราบค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
โอ้โห นี่มาจากนี่เลยตำนานเลยนะคะ
<laughs> ตำนานเลยนะคะ
<laughs> เขาเล่นแบบว่าหนังแบบว่าภาพยนตร์เยอะมากเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพี่ปราบนะของเราก็หลายคนรู้กันอยู่แล้ว
ครับ
มีบทบาททั้งในเรื่องของการแสดงละคร ผ่าน
ครับ
อืม
มานานมากหลากหลายเรื่องมาก แต่ว่าหลายคนก็เลยงงค่ะพี่
พูดซะแก่เลย
เฮ้ยยังเขาบอกว่ามีคุณวุฒิวัยวุฒิเออนะ
จ้ะ
ค่ะ
คะ พี่ปราบขาเป็นยังไงคะกับการก้าวเข้ามาทำงานเพลง อืม
อืม มันคงเริ่มจากที่ ที่เราเนี่ยเป็นคนชอบ
ค่ะ
มีความ มีความรักในเรื่องการร้องเพลงอยู่แล้ว นอกจากงานแสดงเนี่ยก็คือเราจะชื่นชอบเรื่องการร้องเพลง
อือฮึ ค่ะ
แล้วหลาย ๆ ครั้งที่ มันเป็นเรื่องปกติของนักแสดงนะว่าเราไปงานที่ไหนเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ
ไปโชว์ตัว
ใช่ โชว์ตัวก็จะมีการร้อง
อ่า
อืม
เพลงใช่ไหมแต่ทีเนี้ย
ค่ะ
มันคงไม่ใช่เรื่องที่อยู่ๆเอ่อวัยขนาดนี้แล้วจะมีความรู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมามีผลงานเพลง อยากจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการร้องเพลง
ค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องของการที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีแรงบันดาลใจก็คือ มันเริ่มมาจากที่ เป็นเรื่องของการกุศลเมื่อครั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำคอนเสิร์ตการกุศล
อ๋อค่ะ
หาเงินไปช่วยผู้ป่วยชราที่ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่วัดวังขนาย
อือฮึ
มันเริ่มมาจากที่ผมเอา <coughs> บอกน้องๆแฟนคลับในในใน
ค่ะ
Facebook ของผมเนี่ยนะครับ ก็คือจะบอกน้องๆไปว่า เราจะซื้อโลงศพไปบริจาคให้กับผู้ป่วยเอ่อกับกับผู้ศพผู้ยากไร้กับผู้ไร้ญาติ
อืมค่ะ
โดยที่มีวัดวังขนายเนี่ยเป็นเป็นจุดศูนย์กลางในการรับ ในการแจกจ่ายโลงศพนะฮะ
อ๋อค่ะ
อืม
ดังนั้นเราก็เลยบอกกับน้องๆน้องๆก็เลยร่วมร่วมกับกับกับผมนะฮะก็เลยซื้อโลงศพไปรวบรวมกันได้ในระยะเวลาประมาณสักอาทิตย์กว่าๆเนี่ย โลงละ หนึ่งพัน บาทเนี่ย ในการไปซื้อมาจากโรงงานแล้วก็ไปถวายที่วัดเนี่ย
ค่ะ
ผมได้มาร้อยกว่าโลง
อ
โอ้โหปรบืมือก่อน
ม
ใช่ไหมฮะมันก็
นี่
มันก็เลยมีความรู้สึกว่า
เลิศมากทำบุญค่ะ
มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย น้องๆพี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่ที่ชื่นชอบเราแล้วก็เป็นเพื่อนกับเรามานานเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาเขารู้แล้วว่าเราเรามี เราเป็นคนยังไง แล้วเรากำลังจะทำอะไรแล้วเขาก็ให้ความเชื่อถือเรา
อืม ค่ะ
นะเราก็เลยทำอย่างนั้นในในระหว่างที่เราลงศพไปบริจาคในวันนั้นเนี่ย บังเอิญไปเห็นที่หลังวัด
อืม
มีเอ๊ะเราก็ดูว่าข้างหลังเขามีอะไรเห็นคนแก่เต็มไปหมด ไม่รู้เรื่องเลยว่าที่นั่นเป็นอะไร
ค่ะ
ที่วัดวังขนายเนี่ยจะมีบ่อน้ำพุร้อนสำหรับให้ผู้ป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ย
อ๋อ
มาแช่น้ำพุร้อนเพื่อรักษา
อืม
อัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
ก็มีหลายๆรายที่ ญาติพี่น้องลูกหลานพาไปพากลับพาไปพากลับแล้วก็หนักๆขึ้นก็คือไปกลับบ่อยๆเขาก็เลยฝากไว้ที่วัดเพราะว่าต้องมาแช่ทุกวัน
อ๋อ ค่ะ
หลายๆคนก็ยังไปดูแล แต่ก็มีหลายๆคนที่ทิ้งไปเลย
โอ้ย
อืม
อืม
แล้วจำนวนตรงนั้นมีรู้รู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่คะพี่
เกือบร้อยคนปัจจุบันนี้ร้อยกว่าแล้ว
ค่ะ
นะก็คือเราไปเจอวันนั้นเกือบร้อยคนนี่เราก็ตกใจแล้วก็ได้คุยกับคุณตาคุณยายหลายๆคนแล้วได้ทราบว่าหลายๆคนเนี่ยคือไม่เจอหน้าลูกหลานเลยปล่อยมาทิ้งมีบางคนที่เสียชีวิต
อืม ค่ะ
คือป่วยหนักแล้วอะมาอยู่ที่นั่นแล้วเสียชีวิตแล้วก็ ลูกหลานก็ไม่ได้มารับศพมาดูมาดูแล
คือเหมือนกับว่าพี่พี่ปราบก็ไปเห็นแล้วก็เหมือนกับรู้สึกว่าเอออยากจะทำอะไรอยากช่วย
เราอยากช่วยใช่ แล้วทีเนี้ยบรรดาน้องๆแฟนคลับเนี่ยเขาจะจัด
ค่ะ
meeting กันทุกปีกับแฟนคลับนเรศวรเนี่ยจัดกันมาประมาณ
อืม
ห้าหก ปีแล้ว
ค่ะ
ก็คือเราก็ให้ให้ปีแรกๆนี่คือกินกันนั่งสังสรรค์เฮฮาโดยเชิญพี่ๆนักแสดงมาร่วมสังสรรค์มีผู้พันเบิร์ดผู้พันต๊อด
เหมือนเป็นงานโชว์ตัวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทุกคน คือเป็นการสังสรรค์กันมากกว่า
อืม meeting
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยบอกว่าอย่าให้มันสูญเสียโดยการที่ เอาเงินมาละลายแบบนี้มันมันมันไม่น่าแบบมันน่าจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์กว่านี้เราก็เลยนัดกันมาว่า
อ่าฮะ
ถ้างั้นเราหาอะไรทำที่เป็นเป็นประโยชน์ดีกว่า
ค่ะ
น้องๆก็เลยโอเคก็เลยมีการแบบว่าไปบ้านครูน้อยบ้างไปเลี้ยงข้าวเด็กบ้างไปบ้านพักคนชราบางแคไปบ้านเด็กปากเกร็ดไปทำอะไรเงี้ยเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนมาปีนี้ส่วนส่วนใหญ่ซึ่งปีก่อนๆเนี่ยน้องๆจะเป็นตัวตั้งตัวตีพวกเราก็แค่ไปร่วม
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้พอมาปีนี้ปั๊บเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ไปเจอมาอย่างนี้ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็มาเล่าให้ฟังแล้วก็บอกว่าถ้าพี่จะทำคอนเสิร์ตน้องๆจะดูกันไหม เขาเขาก็รู้อยู่แล้วเราเป็นคนชอบร้องเพลงแล้วก็น้องๆก็บอกเฮ้ยดูอยากดูโอเคงั้นพี่จะทำแล้วก็มี
อือฮึ
guest รับเชิญก็เป็นเราเนี่ยเป็นหลักแล้วก็เอาพวกผู้พันเบิร์ดผู้พันต๊อด
โอ้โห
ปีเตอร์มีพี่บีคณาคำมีวงชิคเก้นแอมคือหลายๆหลากหลาย
ค่ะ ระดมหลายๆคนมาช่วยกันเรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับคอนเสิร์ตการกุศล
มาช่วยกัน ใช่แล้วเราก็ขายบัตร
ค่ะ
สามร้อยที่นั่งจัดจัดที่ร้านผับเล็กๆบางกอกบาสนะฮะเขาเขาก็ใจดีให้สถานที่เรามา
อืม ค่ะ อือฮึ
คิดค่าใช้จ่ายแบบถูกๆนะฮะแล้วก็ขายบัตรแค่สามร้อยใบใบละห้าร้อยบาท
อือฮึ
ซึ่งถ้าคำนวณเงินแล้วก็แสนกว่าบาทเองแสนห้าเนาะ
โอ้โหได้เงินค่ะ
แล้วก็ เราก็จะมีเสื้อผมทำเสื้อเสื้อตัวเองไว้ขายก็คือขายเพื่อเอาเงินมามาเป็นรายได้รวบรวมตรงเนี้ยทำให้มันทุกทางที่จะมีรายได้เข้ามาก็คือขายตัวละสามร้อยบาทมั้งสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
สามร้อยอะไรเงี้ยแล้วแต่คนจะบริจาค
อืม
ก็รวบรวมซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทำเสื้อมาแค่ห้าขายได้ห้าร้อยตัวเนี่ย ถือว่าได้เยอะนะห้าร้อยตัว
เยอะนะคะใช่
แต่ว่าเมื่อรวมรวบรวมเงินตรงนั้นแล้วมันก็ได้ประมาณสัก สองสามแสนเองแต่ทีเนี้ยมีคนที่มีจิตบริจาคมีศรัทธาใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็น
มีจิตศรัทธามาร่วมทำบุญด้วย ค่ะ
เจ้าของค่ายละครที่ผมไปร่วมงานด้วยผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ร่วมร่วมร่วมบริจาคแล้วก็มีมาประมูลของปรากฏว่าเราได้เงินถึงหกแสนกว่า
อืม ค่ะ โอ้โห
อืม
เยอะนะคะถือว่าเยอะมากๆเลยในการแบบว่าจัดขึ้นขนาดจัดเป็นครั้งแรก
ถือว่าเยอะถือว่าเยอะถือว่าเยอะเยอะ ใช่
นั่นก็คือเหมือนกับว่าเป็นจุดเริ่มต้นแรงบันดาลใจที่แบบรู้สึกว่าเออเราได้มาร่วมทำคอนเสิร์ตการกุศลกันแล้วชอบร้องเพลงด้วย
มันคือความสุขมันคือความสุขไงทีเนี้ย
อืม ค่ะ
ความสุขของแต่ละคนเนี่ยมันแตกต่างกัน
อืม
น้องอาจจะมีความสุขที่ วันเกิด คุณพ่อซื้อ เฟอร์รารี่ให้สักคันหนึ่งเนี่ยโอ้โห
โอ้โห สาธุไม่มีค่ะนะ
เซอร์ไพรส์ ใช่ไหมใช่ไหมอันนี้อันนี้อาจจะมีความสุขแบบว่าอุ้ยได้ได้แหวนเพชรจาก จากคนรู้ใจอ่าอะไรเงี้ยแบบอุ้ยมันมันคือเซอร์ไพรส์ความสุขที่แบบ
จากคนรักเออ
ค่ะ
แต่ทีนี้ความสุขของของของผมเนี่ย เรามีความรู้สึกว่าวันที่เรานำเงินหกแสนกว่าบาทที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือสี่แสนกว่าไปมอบ ให้คุณตาคุณยายซึ่งอยู่กันตรงนั้นน่ะ
อืม
แล้วคุณตาคุณยายหลายๆคนบางคนที่แบบ เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไม่พูดอ่ะไม่พูดมาสองสามปีเงี้ย
พูดไม่ได้ค่ะ
ไม่พูดเลย
อืม
ไม่พูดไม่อะไรเลยแล้วอยู่ๆวันที่เราไปมอบผมไปวันที่สิบเอ็ดสิงหาซึ่งวันที่สิบสองสิงหาคือวันแม่
ค่ะ
วันที่เราไปมอบแล้วเรายื่นให้เนี่ยเราก็ไปก่อนวันแม่วันหนึ่งเราก็เรียกบุคคลเหล่านี้ว่าแม่
อืม
คือเราก็เรียกว่าแม่แม่ลูกลูกมาเยี่ยมนะแต่ก่อนหน้านั้นเราไปครั้งสองครั้งเขาก็จะจำเราได้ละ
ค่ะ อืม
พอเราไปแบบจากคนที่ไม่พูดเนี่ย มีคนหนึ่งซึ่งค่อยๆค่อยๆเปล่งเสียงออกมาหลังจากที่ไม่พูดไม่ได้มาสองสามปีแล้วพูดคำว่า
ค่ะ
ลูก
โอ้โห นี่ฟังแล้วซึ้งนะ
มัน
ใช่ค่ะ
ฟังแล้วแบบว่า ซาบซึ้งมากเลยคือ
นี่ไงมันก็คือความสุขไง
ค่ะ
ความสุขที่เรามีความสุขว่าเฮ้ยนี่แหละความสุขของเราที่เราสัมผัสได้
ค่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแล้วคอนเสิร์ตครั้งนี้เราไม่ใช่นักร้องเราไม่มีเพลงของตัวเองเราไม่ใช่นักแสดงเราไม่ใช่เราไม่ใช่พระเอกเบอร์หนึ่งอะแต่ว่าเราหาเงินแล้วก็ไปทำความสุขให้กับคนได้ขนาดนี้
อืม อ่า ไปเผื่อแผ่ให้กับทุกคนนั่นก็คือความสุขของพี่ปักคือการได้ช่วยเหลือคนได้เผื่อแผ่
ใช่ ใช่แล้วทีเนี้ย ทีเนี้ยเวลาเราไปคอนเสิร์ตเนี่ยคนจะถามว่าร้องเพลงใคร
ค่ะ อ่า
อืม
ร้องเพลงใครบ้าง
ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ต้องตอบว่าเอาเพลงคนนู้นมาคนนี้มาคนนี้มาต้องมานั่งไล่
อ๋อเข้าใจละนั่นก็เลยอยากมีเพลงของตัวเอง
อืม
ถามซะตั้งนานกว่าจะเข้ามาถึงตรงนี้
เลยกลายมาเป็นเพลงนี้ใช่ไหม จริงๆแล้วก็ว่าแล้ว
ใช่ไหม อ้อมาตั้งนานแต่มันมีมันมีที่มาไงทีเนี้ยพอครั้งต่อไปผมมีเป้าหมายแล้วว่าต่อไปผมจะจัดคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยอย่างน้อยปีละครั้งหรือสองครั้งทุกปี
ค่ะ อืม เราก็ร้องเพลงตัวเอง
เพื่อหาเงินแต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าจะไปที่ที่วัดนี้ตลอดนะเป็นที่ไหนก็ได้ที่ที่เราไปดูแล้วเขาต้องการนะครับ
อืม ค่ะ ไปช่วยเหลือในแต่ละที่ นะคะ
แล้วคราวนี้จะไม่มีคำถามแล้วว่าร้องเพลงใคร
เอาเพลงของใครอ่าทีนี้ต้องมาพูดถึงเพลงของตัวเองกันบ้างกับเพลงที่พี่ได้ทำนี่หลายคนบอกว่าเป็นแนวไหนประมาณไหนคะพี่มีการก่อตั้งวงมาได้ยังไงเพื่อนๆชักชวนมาหรือว่า
อ่ามีเพลงตัวเองแหละ ครับ เอ่อจริงๆแล้วเพลงเพลงที่ทำขึ้นมาเนี่ยเป็นเป็นเพลงร็อก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะก็คือเป็นออกแนวป๊อปร็อกอ่ะ
แนวร็อก ค่ะ
นะครับก็คือฟังสบายๆบอกกันตรงๆซื่อๆแบบผู้ชายผู้ชายที่บอกอะไรมีความ
ใช้คำง่ายๆอ่าตรงๆเลยค่ะ
เนี่ยเป็นแบบตัวตนผมเนี่ยเป็นตัวตนพี่เลยเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นแล้วก็ส่วนเพื่อนๆวงเดอะกาดเนี่ยก็จะเป็น
ค่ะ
เขาเป็นนักดนตรีอาชีพที่เล่นตามผับตามร้านกลางคืนกันอยู่แล้วแต่ว่าเราได้รู้จักกันแล้วก็เขาก็รู้ว่าเรามีความชื่นชอบในเรื่องนี้ว่างๆเราก็นัดเจอกันกินข้าวกันบ้าง
อืม ค่ะ ชักชวนกันมาทำงานเพลงอืม
แล้วก็เขาเล่นกันอยู่แล้วเนี่ยเราก็แค่เสียบตัวเองเข้าไปเป็นไปร้องเพลงเนี้ยใช่ไหม
โอ้ดีเนาะ
ว่างๆเราว่างจากงานแสดงงานอะไรเราก็ไปร้องแล้วก็มีงานงานโชว์ตัวงานอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเขาตามเราไปร้องเราก็จะดึง
<laughs> ค่ะ อืม
เพื่อนๆมารวมตัวกันแต่ว่าการรวมตัวของพวกเราเนี่ยเราก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นชุดชุดประจำของเราอยู่เราก็เลยใช้ชื่อว่าวง
อ๋อ ค่ะ
The Guard แล้วกันนะเรามีความรู้สึกว่าพวกเราคือแมนๆที่ที่มีความรู้สึกว่า
วงเดอะกาดค่ะ อืม
เราอยากจะเป็นวงที่
อืม
ช่วยดูแลเรื่อง feel ของความสนุกความอะไรก็แล้วแต่ในเรื่องของความเหมือนกับผู้รักษาความปลอดภัยความสงบ
ค่ะ เอออากาศนะคะ
อ่า
อ่ะ
ใช่ค่ะ พูดถึง เอ็ม วี บ้างดีกว่า
จ้ะ
ค่ะ
สำหรับ เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะ ได้ข่าวว่าถ่ายทำแล้วมีสาวสวยมาร่วมด้วย
นางแบบซูเปอร์สตาร์
อ่า
อืม
เลยมาร่วมเป็น
ค่ะ
ก็
ไงคะ
คือตอนแรกเลยเนี่ยที่ที่ทำ เอ็ม วี ตัวแรกมันก็มันเป็นมันเป็นการพลิกให้คนให้เขาเรียกว่าเออไม่ไม่ถึงกับพลิกหรอกก็คือเราแค่เล่าให้คนดูได้รู้จักว่าเราเนี่ยนอกจากเป็นนักแสดงแล้วเนี่ยเรามีความเป็น
อืม ค่ะ เราก็ร้องเพลงนะเออเราก็ชอบร้องเพลงค่ะ
เราอยากเราอยากจะแนะนำว่าเราเป็นคนดนตรีเราก็เลยทำ เอ็ม วี ตัวแรกมาเป็นเรื่องราวของในห้องซ้อมดนตรีในเรื่องของการอยู่กับเพื่อนๆที่เป็นนักดนตรี
อืม ค่ะ อืม
พอพอทีเนี้ยพอจบไปแล้วเนี่ยก็มีน้องๆก็เรียกร้องกันว่าแล้วทำไมไม่ทำ เอ็ม วี ที่มันเป็นเออที่มันแบบ
อยากดู เอ็ม วี
อ่านี่ไงนี่ไงนี่ไง
สวยๆอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
เออ
เนี่ยเราเรา
อยากเห็นพี่ปราบเล่น เอ็ม วี อย่างงี้ใช่ไหมคะแฟนคลับนะ
อะไรอะไรเขาก็อยากดูเป็นเป็นแบบหนังอะไรเงี้ยอยากให้เล่าเป็นเป็นหนัง
ค่ะ
เอ็ม วี เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอองั้นเราเราก็อยากจะทำ
อืม ค่ะ
อ่ะก็ก็ตอบสนองหน่อยแล้วทีเนี้ยมาถึงการเลือกนางเอกเนี่ยเรา
ทำไมถึงเลือกพี่จี๊ด
โดยโดยส่วนตัว
อืม
ชื่นชอบแล้วก็
ชื่นชอบ
หลงไหลในผู้หญิงคนนี้มานานมาก
ค่ะ
<laughs> คือหลงไหลในเรื่องของงานในเรื่องของเขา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 เป็นนักแสดง
เขาสวยนะ <laughs>
เขาเป็นนางแบบที่ที่อยู่บนแคทวอล์กแล้วเขาก็เท่สง่าดูเป็นตัวของตัวเองมาก
หุ่นดีอ่ะ สง่าค่ะ อืม
เมื่อเขามาอยู่ในจอภาพยนตร์เขาก็สามารถถ่ายทอดบทบาทแต่ละบทบาทไม่ว่าจะหนังเรื่องไหนที่เขาเล่นมาเราจะรู้ว่า
ค่ะ อืม
เอ้ยคนนี้เก่งอ่ะสุดยอดแล้วแล้วเขาไม่ได้เล่น
ค่ะ
เอ็ม วี มานานมาก จำได้ว่าไม่ต่ำกว่า สามสี่ ปีแล้วที่เขาที่เขาเคยเล่นแล้วเราก็ชอบ
ค่ะ อือฮึ
นะเพราะนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าพอเราทำปั๊บเนี่ยเราเราอยากร่วมงานกับคนที่เราชื่นชอบแล้วมีเคยคลาดแคล้วจะร่วมงานกันมาหลายครั้งแล้วก็แล้วก็จากที่เคยจะร่วมงานเราก็เลยเราก็เลยเหมือนกับสนิทสนิทได้พูดคุยกัน
ค่ะ อืม
จนมาถึงวันนี้เรามีโอกาสปั๊บเราก็ไม่ช้าเราเรียกเขาเลย
ในที่สุดก็ได้พี่จี๊ดมาเล่น
โอ้ยทำไมดูพี่ปราบแบบเขินๆนิดนึง
เอ็ม วี
แล้วสิ่งที่น่ารักที่สุดคืออะไรรู้ไหม
นะคะ
<laughs> คือ
สิ่งที่น่ารักที่สุดคือ คือ ผมไม่มีค่าย
อืมค่ะ
เราทำเพลงเองเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเรา
อิสระ ค่ะ
จะทำ
อืม
เพลงขึ้นมาปั๊บเนี่ยเราส่งเพลงให้เขาปั๊บเนี่ยเขาฟังปั๊บเฮ้ยพี่ร้องเพลงเหรอบอกใช่เล่น เอ็ม วี ให้พี่หน่อยได้ไหมได้เลยพี่
ตัดสินใจทันทีเลย
ทันทีเลยซึ่งแบบน่ารักมาก
โอ้โห น่ารักจริงๆนะคะร่วมงานด้วยก็น่ารักเนาะจริงๆเนี่ยอยากจะถามพี่ปราบเยอะมากเลยแต่เวลามันหมดพี่อะต้องแง้มถามอัปเดตนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องละครหรือภาพยนตร์เร็วๆนี้จะมีผลงานอีกไหมคะ
ใช่ จ้ะ จ้ะ ก็ยังคงก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับภาพยนตร์ก็จะมีตำนานสมเด็จพระนเรศวรภาคหกเป็นภาคสุดท้าย
แฟนๆถามมา ค่ะ อืมค่ะ ภาคสุดท้ายภาคต่อไป
ภาคสุดท้ายจริงๆแหละคราวนี้นะครับแล้วก็จะมีละคร
อือฮึ
ยิ่งใหญ่แห่งปีของช่องสามก็จะมีเรื่องบางระจัน
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีเรื่องข้าบดินทร์ มีเรื่องเจ้าจอม
โอ้เล่นแต่ละเรื่องนี่พี่ปราบต้องเล่นเรื่องยิ่งใหญ่นะนี่แบบจริงๆสังเกตมา
จริง
นะ
แต่ละเรื่องพี่เล่นแบบ
ๆตำนานจริงค่ะ
ใช่
ยากไหมอ่ะเออ
จะก็ก็เขาก็คงต้องต้องการให้เราไปทำอะไรอย่างนั้นแหละก็คือใช้ศักยภาพในการขี่ม้าฟันดาบของเรามานะครับแล้วก็มีชาติเจ้าพระยา
ค่ะ อืม ค่ะ อืมโอ้โหแต่ละเรื่องดูสิพี่ปราบ
เอ่อ ตอนนี้ on air on air อยู่ก็จะมีเรื่องเสือจะมีที่กำลังจะถ่ายทำมี
ค่ะ
บ้านนี้ผีไม่ปอบของช่อง
อืม
เยอะ
สาม
เยอะมาก
มาก
ช่องเจ็ดอีกสองเรื่อง
โอ้โห เยอะมากค่ะแบบนี้เอาเงินไปเก็บไว้ไหนคะพี่ปราบ
ครับ ครับ
อ่ะนะคะใจจริงอยากถามอัปเดตหลากหลากหลายเรื่องราวของพี่ปราบเป็นคนที่น่าสนใจมากแต่ว่าจริงๆเนี่ยเวลามันหมดพี่ไม่พอเดี๋ยวต้องขอไปขยายเวลาให้สองสองสามชั่วโมงเดี๋ยวจะเชิญมาอีก
จ้ะ เดี๋ยวมาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกได้ไหม
คุยแบบหลากหลายเรื่องเลย
จ้ะ
<laughs> แต่ว่านะคะวันนี้ก็แบบว่าจะหมดเวลาแล้วนะคะเบรกนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้พี่ปราบนะคะฝากผลงานซิงเกิลเพลงนี้ให้กับแฟนๆเลยค่ะช่องทางการดาวน์โหลดดาวน์โหลดได้เลย
ครับก็ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
ตามดู เอ็ม วี ตัวแรกเดี๋ยวตัวที่สองนี่กำลังจะปล่อยไปนะครับอยากดู เอ็ม วี สวยๆก็ search เข้าไปใน YouTube นะครับแล้วก็
ค่ะ
search เพลงแล้วพบกันเมื่อเจอ
แล้วพบกันเมื่อเจอ
ก็จะได้ จะได้ดู เอ็ม วี สวยๆนะครับแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็อยากดาวน์โหลดเพลงนี้มาไว้เป็นของตัวเองไม่ว่าจะเป็น เพลงเต็มหรือว่าลิงโทนเสียงรอสายอะไรก็แล้วแต่ก็กดไปที่ดอกจันสองสี่แปดสี่สี่ศูนย์หนึ่งนะครับ
ค่ะ อือฮึตามนั้นเลยนะคะอัปเดตผลงานกันได้ด้วยนะคะเร็วๆนี้จะมีผลงานอะไรก็อัปเดตกัน
ทุกระบบโหลดได้เลยครับ ใช่ครับ ใช่แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปอัปเดตผลงานต่างๆก็เข้าไปที่แฟนเพจนะครับ
ค่ะ
ปราปต์ปฎล สุวรรณบางนะครับพี
อือฮึ
พี ดี เข้าไปได้เลยจะเจออัปเดตข่าวสารทุกอย่างนะครับ
เต็มเลยนะก็จะมีงานพี่ปราบเต็มเลยเนาะ
ครับ จ้ะ
อืม
โอเคนะคะแต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวเราต้องขอขอบคุณพี่ปราบมากๆค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ
พักเบรกกันไว้ก่อนนะคะแบบว่าเวลานิดเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าพี่ปราบจะมาโชว์เพลงให้พวกเราฟังค่ะ
ขอบคุณมากครับ